ทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พระราชทานผ้าพระกฐินนะคะ ให้ภาคเอกชนได้ทอดถวายณวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดยะลาแฟมิลี่ดีพาร์ตเมนต์สโตร์นำโดยคุณแม่สงวนสุวรรณเกตประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวปรียารัตน์สุวรรณเกต นายชัยโรจน์แซ่จิว นางนิยดาแซ่จิวค่ะ แล้วก็มีการขอพระราชทานไปทอดถวายยังชุมชนสงฆ์ณวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนร่วมในพิธีค่ะ ในการนี้นะคะประธานในพิธีได้ประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน รวมทั้งปัจจัยอันเป็นบริวารในการทอดกฐินจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญค่ะ โดยมียอดรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,245,980 บาทนะคะ แด่พระครูวรพุทธาภิลักษณ์ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพุทธภูมิพระอารามหลวง เพื่อนำไปใช้ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ การได้รับผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดยะลาอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ